สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเก็บฝักของต้นชมพูดอกดกนะคะ ที่เราได้ผสมกันไว้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ปล่อยให้เขาแห้งแล้วก็ร่วงมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เรามาเก็บฝักกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้หลายฝักเลย แล้วก็เราก็จะเอาไปล้างและก็นำไปผึ่งไว้สักสามวันนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอามาเพาะกัน มาดูค่ะว่าจะเก็บฝักได้เยอะขนาดไหน ตัวนี้เป็นต้นชมพู อ่า ชมพูดอกดกนะคะ ตัวนี้ที่ออกดอกเยอะๆ ใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็น้องได้ฝักเยอะมากนะคะ แต่ก็ร่วงไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่า เอ่อ ปล่อยให้เขาแก่ แก่เกินไปนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดของต้นโลบิเวียชมพูดอกดกนะคะ อ่า เก็บหมดแล้วนะคะ เก็บหมดแล้วนะคะ อ่า ถ้าอันไหนยังไม่สุกนะคะ เขาก็จะแข็งๆนะคะ รอฝักแตกเลยนะคะ ถึงจะได้เก็บนะคะ นี่ นี่ค่ะ โอ้โห ได้หลายฝักเลย แนะนำนะคะ ถ้าใครอยากมีความสุขในการเลี้ยงต้นไม้ก็ลอง ลองผสมเกสรแล้วก็ลองเก็บมาเพาะดูนะคะ แล้วก็จะได้ดอกสวยๆแบบนี้ นี่เลยค่ะ ฝักของต้นนี้เลย ชมพูดอกดกค่ะ ยังไงก็ฝากต้นไม้สวยๆ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ